เทคโนโลยีอะไรบ้างที่เราได้เตรียมไว้ให้เด็กการจัดการศิลปากรไปดูกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะพี่ส้มก็อยู่กับอาจารย์โดนัทนะคะ วันนี้พวกเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ และเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่จะคอย support กิจกรรมของน้องๆนะคะ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ได้เรียนอยู่ในคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของออนไลน์นะครับ ออนไลน์ก็ง่ายมากทุกอย่างนะตอนนี้สำนักงานดิจิทัลเทคโนโลยีของเรา
ค่ะ
เอาเกือบทั้งหมดที่เป็นฮาร์ดเป็นซอฟต์แวร์หรือไม่ทั้งฮาร์ดแวร์แหละที่เราเคยใช้
ค่ะ
ไปอยู่บนโลกออนไลน์หรือ on cloud ทั้งหมด ซึ่งพวกนี้จะมีประโยชน์สำหรับเด็กๆมาก ซึ่งเว็บไซต์ที่เราควรรู้จักก็คือ เอส ยู Web Portal นะครับ เราก็พิมพ์หาใน Google เอส ยู Web Portal จากนั้นก็คลิกเลือกตรงนี้ครับอ่า ทีนี้หนูๆก็จะเข้าที่หน้าจอของเขา แล้วเขาก็จะมีบริการอะไรต่างๆบอกไว้หมดเลย ในกรณีที่เราเพิ่ง first enroll เข้ามาเป็น
ปีหนึ่งนะคะ
ในปีหนึ่งนะครับ Freshie Student เด็กๆทุกคนจะต้องมาที่ตรงนี้ลงทะเบียนเปิดบัญชีก่อนอ่าแล้วเราก็กดเข้าไปเขาก็จะมีหน้าจอแบบนี้ให้เรากรอกนะครับว่าเราเป็นใคร
ค่ะ
New ก็คือนักศึกษาใหม่ ส่วน
ค่ะ
Recovery ก็คือในกรณีที่เราลืมรหัสอ่าเราจะต้องทำแบบนี้
ค่ะ
จากนั้นก็เลือกบทบาทของตัวเอง แล้วก็เลือกประเทศก็คือไทย แล้วกรอกข้อมูลส่วนบุคคล หลังจากนั้นกด confirm เข้าไป ซึ่งระบบของเราก็จะกรอกข้อมูล แล้วทีนี้เขาก็จะมีการยืนยันความปลอดภัย ทีนี้เมื่อเข้าสู่เรียบร้อยแล้ว มีรหัสเรียบร้อย เราก็เข้าสู่ระบบครับอ่าเราก็จะเห็นฟีเจอร์ ทีนี้การเข้าสู่ระบบอ่าเมื่อลงทะเบียนครั้งแรกเด็กๆ จะได้ username นะครับ password มา ซึ่งผู้ใช้งานจะเป็นรหัสจะเป็นนามสกุลของตัวเอง ซึ่งเขาจะให้มาตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเวลาล็อกอินเข้าระบบมีค่าเท่ากัน
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องกด Caps Lock นะ
ค่ะ
อันนี้สมมุติว่าอาอาจารย์เข้าให้ดู แล้วทีนี้เขาถ้าสมมุติว่าใครนามสกุลยาวมากอาอาจารย์มันจะทำยังไง มันก็จะทำการตัดประมาณสักสิบตัวอักษรนี่แหละ แต่พวกนี้เราจะต้องจำในเมลแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะส่งมาแจ้ง
ค่ะ
แล้วก็ underscore ตามด้วยชื่อพยางค์แรกแบบนี้ซึ่งแต่ก่อนมันจะมีคำว่า at silpakorn at dedu ถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นเวลาเข้าบริการอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย
อืม
เพราะว่าเขาจำได้แล้วว่า รหัสพวกนี้มันถูก authen ถูกระบุตรวจสอบมาแล้วว่าคือตัวนักศึกษาจริงปุ๊บอ่ะเรียบร้อยเวลาเข้าไปตรงนี้เด็กๆก็จะเห็นว่าด้านนี้ก็คือมีเมนูนะครับเกี่ยวกับเนี่ยครับศิลปากร
ค่ะ ค่ะ
Service ซึ่งเด็กๆหลายคนไม่ทราบเลยว่ามหาวิทยาลัยมีอะไรต่างๆให้เยอะมาก
อืม
เราก็ตรงนี้ก็คือเมลมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ
เมลมหาวิทยาลัยตรงนี้ก็คือเป็นเมลหลักใช้ติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยเจ้าหน้าที่คณะวิชาอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งใช้ไปสมัครงานอะไรต่างๆมันจะเป็น Official ครับอ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นบริการอะไรต่างๆเอกสารที่จบในจุดเดียว
ค่ะ ใช่
แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของถ้าใครชอบเรียนรู้ก็เข้าไปที่ เอส ยู Classy ได้ชอบเรียนรู้เพิ่มเติมหรือเก็บระบบหน่วยกิตคลังหน่วยกิตอะไรต่างๆแบบนี้สำหรับการเรียนต่อในระดับสูง
ค่ะ
ตรงนี้เด็กๆน่าจะชอบเดี๋ยวอาจารย์กดเข้าไปดูอ่ามีเยอะมากสำหรับสาวก Apple ทั้งหลายที่ชอบความเลิศสแมนแตนโอโกตูทั้งหลายสามารถเข้าไปดูได้ มีให้เยอะมากหลังจากนั้นเด็กๆก็เข้าไปดูว่าต้องการตรงไหน
ค่ะ
แล้วก็ไปดูว่าราคาที่ต้องจ่ายนะประมาณเท่าไหร่รับได้ไหมเพราะว่า ของดีๆ และของฟรีไม่มีในโลกนะฮะ บางอย่างเราจะต้อง
<laughs>
Subscribe แต่เราจะได้ในราคาที่เป็นนักศึกษาถามว่ามีประโยชน์ไหมอาจารย์มีสำหรับคนที่ชอบอะไรที่เป็นกราฟิกตัดต่อจะมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากอ่านอกเหนือจากนั้นอ่ามีอะไรอีกอาจารย์
ค่ะ อ่าราคาพิเศษ ค่ะ
คลิกไปที่ตรงนี้บริการของ Google Service อ่ามีอะไรบ้างอาจารย์ มีย้ายไฟล์ มี Gmail มี Google Drive อ่า Google Meet Google Classroom มี Contact แล้วก็ปฏิทินอะไรต่างๆ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็มีบริการ Microsoft ที่สามารถใช้เสมือนได้กับ
อืม
Microsoft ที่เราต้องซื้อ license ใช้กับเครื่อง
ค่ะ
มีทั้ง สามหกห้า มีทั้ง Azure มีทำแบบฟอร์มเหมือน Google Excel ออนไลน์ Office ออนไลน์ต่างๆ เด็กๆ สามารถเข้าไปใช้ได้ตรงนี้ได้
ค่ะ
รวมทั้ง OneDrive ที่เป็น Drive เก็บออนไลน์ เพราะตอนนี้ Google จำกัดพื้นที่เราประมาณที่
ค่ะ
ห้า กิก ดังนั้นอาจารย์แนะนำต่อไป Move ไฟล์ที่ OneDrive ใช้ได้คุ้มมาก ประมาณ เทราไบต์อาจารย์จำตัวเลขไม่แม่นนะ แต่ว่าหน่วยเทราไบต์คือเยอะมากล้านล้าน
ค่ะ
ประมาณสักประมาณ หนึ่งจุดสอง เทราไบต์เก็บไว้ทุกอย่างได้หมดอ่าอันนี้แนะนำให้ใช้ครับอาจจะมีประโยชน์กับเรามากจบปิ๊งนะครับอ่าสำหรับ
ค่ะ
part อาจารย์ก็จะมีประมาณนี้ครับ
วันนี้ส้มก็ขอบคุณอาจารย์โดนัทมากๆเลยนะคะที่ได้มาให้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีกับน้องๆค่ะ